แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ สวยๆอย่างนี้เลย สนใจไหมครับ อสอบถามเข้ามานะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ รถสวยๆเดิมๆทั้งคันเลยนะครับยางหลังดอกลึกยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คใส่ถ้อยเสียครับ ดูแลทุกอย่างนะครับ ให้เรียบร้อย สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ มี ห้าศูนย์หนึ่งแปด สวยๆให้เลือกอยู่ สี่ คันนะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีก สี่ คันนะครับ สนใจคันไหนรุ่นไหนก็ทักเข้ามา รถดีรถสวย เตรียมไว้รอลูกค้าแล้วนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาด่วนๆ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลูกค้าท่านไหนรับชมชอบรถสวยๆก็ทักเข้ามานะครับ จัดส่งทั่วไทยครับ บริการโอนฟรีส่งฟรีให้ทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ